เฮ้ย thank you มาก นี่เพื่อนเนสค่ะนี่เพื่อนเนส เพื่อนเนสมัธยม เฮ้ยกล้องอยู่ไหนวะ
อุ้ยน้องอย่าย่อสิอย่าย่อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่พีคะเขาล็อกพี่ด้วยค่ะ
ฮะ
โนโนโนเป็นเพื่อนเนสคุยแล้ว
ไม่คุยกันมาตั้งแต่งานแล้ว
สวยสวยสวย
จะถ่ายให้ซะหน่อย
ไม่ต้องเขาบอกเซลฟี่ได้
ทางนี้ต้น ไม่ เฮ้ย thank you มาก
แอคชื่อข้างหลังอะเขียนเล็กๆได้
เออ
ล้อเล่นล้อเล่น พี่ล้อเล่น
เมื่อกี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลย
หนูว่าเหนื่อยไหม
พี่ไม่กล้าลุกขึ้นเต้นเลยอะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะไม่คือปกติร้องสองคนไง โอ้ใช่ไหมคะ
ไม่หรอกพอ
บ่ได้ค่ะบ่ได้
ลูกทุ่งอะ
ยอมไหมค่ะ
เขาเล่นดนตรีสดแล้วพอของเรามันเป็น
น่ากลัว
ใช่ของเราเป็น backing track ไง
มันเลยแบบ
ใช่ เสียงแน่นวันนี้เสียงแน่น
ไม่เสียงเขาดีไม่เสียงอันนั้นอะเสียง เครื่องเสียงเขาดี คน เร็วสิ เร็ว
พี่พีทรายงานไหนคะ
อันนี้
รายงานยัง
นะ
ตกไฟตกไฟ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปไปถ่ายหรือว่าไปถ่ายไป
ถ่ายถ่ายค่ะถ่าย
พ่อลุงสนอ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ไม่พ่อเหรอสวัสดีค่ะ
ฝั่งนี้สว่าง
โอ้ ฝั่งนี้เห็นไหม นี่เราถือลูกไปแล้วเนี่ย
เอาคนไหนจะเข้าแล้วคน เอาเครื่องเข้าเนาะเดี๋ยวเอาเครื่องเข้าสิลง
เอาเครื่องเพิ่น
เครื่องเข้าสิลงเข้า
เขาสีลงของเพิ่น
บอกได้ไหมว่าที่
เดี๋ยวผมมาหา
โรงแรม
ไม่เลยไม่นานมากันเต็มแล้วนี่
เราอยู่ตรง เหลี่ยมโต๊ะค่ะ
อันนี้เพชรอันนี้แค่พ่อ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
เห็นงานอยู่กองบินเข้ากองบิน23โอเค
โอ้ย
กองทัพ
จะหายใจไหม
พยายามถ่ายไม่ให้เห็น
อืมอืมอืมโอเคโอเค
ได้นะ ได้ปะ
ไม่มีอะไรเสีย
ฮะ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ลงแล้วนะ หรือว่าไม่ควรวะ
เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ตรงนี้บอก บอกเป็ดบอกเป็ด
ต้นมากับใคร
จ๊อก
ฮะ
จ๊อก
ฮะ
จ๊อกจ๊อกจ๊อก
ใครอะ
เอา แฟนกูที่ไปเล่นสงกรานต์ด้วยกัน
ไม่เนี่ยมาที่เนี่ยกับใคร
กับจ๊อกอยู่ข้างนอก
อ๋ออยู่ข้างนอกอ๋อ
เขาเขินเหรอเขาไม่กล้าเข้ามาพี่ชวนเขาไม่เข้ามา
นั่นน่ะข้างหลังทำไมไม่มาน่ะ
เออเนี่ยคนนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
อะไร น้องเขาน่ารักนะ
อะไร
ได้ไหมคะ
น้องไหน
นั่นไง
ร้องเพลงนี้ได้ด้วย
น้องเลิฟอะ
อ๋อ
น้องไม่บอกน้องเขาน่ารัก ยืนแบบพอยเลยอะพอย
เออ ไม่เอาดี
เท้าเอวด้วย
เห็นนะเสียงนี่เข้ากล้อง
กี่ขวบแล้วกี่ขวบแล้ว เดี๋ยว14จะส่งไป The Face Thailand
The Face The Face
พรุ่งนี้อะไม่ใช่ไป6 โมงนะ
7:30 ไง
ไป 7:15
ใช่แต่ต้องไปถึง6 โมงไง
7:35
7:35
7:35ถึง6:30
พี่บอก7:15
โอ้
ไม่ใช่ได้ดูในโทรศัพท์เมื่อกี้ค่ะแต่ได้ถึงประมาณ6 โมงครึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ดูใน Google Map มันบอกว่าจากนี้ไปนู่น11 นาทีเอง
Yeah
ยาม
That's right
ใช่ด้วย
ดูบนเวทีไม่ค่อยเหนื่อยเลยเนาะ แบบ
มันก็
แบบ
ดีใจมากที่มีแดนเซอร์อะ
เออดี
แต่ช่วยเยอะ
ช่วยเยอะ
มาก
เพราะว่าเวทีมันแบบมันใหญ่มาก
พรุ่งนี้มากินเบสิก
อืม มันแบบใครเต้น
เนี่ยน้องอ่ะน้องอ่ะ
เห็นแต่หูเปล่า เซลฟี่ไหมคะ อ๋อไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เดี๋ยวค่อยก็ได้ให้ถ่าย ใครจะ
เลยอะค่ะ
อย่าเพิ่งกลับดิ มันจะยากอะไร
ไม่ได้ถือ
เออ
บ้านยืนก็ได้ค่ะ
กอดกอดคอกอดคอ
ขอคอพี่เนทขอคอพี่เนทขอคอพี่เนท
ชี้นำชี้นำไอ้ย
โอ้ย
นี่มันพรีเวดดิ้งโอ้ไม่ใช่
อิจฉาจังเลยอ่ะ
จิกหัวจิกหัวโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคนะหนึ่งสอง
ไม่อิจฉาเท่าไหร่หรอก
อ่ะหอมแก้มด้วยหอมแก้ม
เดี๋ยวบอกนะอยากขอถ่ายท่านี้บ้าง
อุ๊ยน่ารักอะเขามีโพสไปนะ
เนทพี่ถ่ายท่านี้บ้างได้ไหมอะ
ฮะ
ถ่ายขอกอดอย่างเงี้ยมั้ง
โอ้ ต้องมาโอมแน่ๆอะโอ้ไม่ได้โอพี่นะ พ่อวันนี้พ่อได้สักรูปยัง
ฮะ
วันนี้พ่อได้สักรูปยัง
ได้เต็มเลยรูปติ๊กชิโร่อะ
ได้แล้วเนี่ย
เสื้อเน็ตอะ
ถ่ายไกลไม่ได้ถ้าเราพระไอ้คลิป
ฮะ
ก็ถ่ายไกล
ได้เต็มเลยหนูเห็น
มัน มันไม่
อ๋อ
ชัด
มันไม่ชัด
ได้อยู่แต่มันไม่ชัดไง
ที่ถอดเพราะเสื้อข้างในมันเปียกมากอะเป็นหนัง อะไร
อะไรพี่ไม่ได้อะไรเลย ถ่ายหมูไหมถ่ายหมูไหม
อ๋อไม่ เสื้อสวยจัง ใครเปล่า
น้องมาจากไหนนะ
น้องมาจากสกล
จริงปะเนี่ย
จริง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 
มาจากสกลเหรอ ถ่ายยัง แล้วมากันสองคนเหรอ ใช่ค่ะ จริงป้าแล้วกลับยังไงอ่ะ
กลับพรุ่งนี้ค่ะ นอนนี่
โอเค เห็นไหมคะพี่ตุ้มเหลือ
แต่สีนวล
พี่ว่า
เซลฟี่เปล่า
มันดำอ่ะ มันมืด
เอามาเซลฟี่ก็ได้จะได้แบบตรงนี้มันมีไฟ
ไม่มืดหรอกไม่มืด
หัว
จ้า
เออ
แต่มันทางขึ้นลิฟต์อ่ะ
อ๋อ
มันจะตามทางเขาเปล่า
ขวางทาง
เฮ้ย
พ่อยังใช้ภาษากลางเป็นเลย
แหมพ่อ
กันทาง
ไม่แต่เขาขวางอะไร
เออ
ขอบคุณค่ะ
งึดงึดงึด
งืดหลายว่ะ
ทีนี้คางคกยังไม่รู้นะ
ฮะ
มาได้มาแล้วนะ
คางคก
อ่ะมันไม่ได้เรียกคางคกหรอพ่อ
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
คางคกภาษาอีสานว่าขีนคาก
ฉีดยาแล้ว
อ๋อไม่รู้
เนี่ย กับปอมอะไรหรือเปล่าไปคุณอ่ะคนละอย่างเลย
โอ้เขาก็นึกว่าคางคกจริงนะเนี่ย
ขอบคุณค่
ฮะ
มันก็เชื่อ
ะ
คางคกน่ะขี้คาก
เนท อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ๋อนี่ไงก็ไปหมุน
ไม่เขาไม่รู้ พ่อไม่เคยได้ พูดกันไงไม่เคยได้พูดกัน
ในบ้านเขาเนาะก็ รับ
ยังไอ้
เดี๋ยวเท้าคืออะไรเท้าคืออะไร
เล็กหน่อยแบบไอ้ลูกมือก็เขาพาลูกเขาบอกอีสาน
เขาพอยได้ไหมพอยจ้ะ
โอเค
พอยอยากว่า
ไม่มี
ไม่
เขา
ไม่ว่าไม่ว่า
คือเขารู้ หลายอย่าง
จะแรงอะไรขนาดนั้น
มาลีเขามาลี
เดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวเฟซเจอทุกครั้งนะที่มา
แต่คือ ข้ามปีเขาเคยบอกอยู่เขากับที่รู้จัก
ขอบคุณนะคะ
บ่ค่อยได้ใส่กันบ่รู้
ใครถ่ายอีกไหมคะ
ครับ
ใครยังไม่ถ่ายถ่าย
เล่าแบบ เมื่อกี้ไม่พูดดูเลยคำหรือว่าอะไร
มาถ่ายรูปกันเลย
ที่หลัง
เอากล้องนี้ด้วย
สาขานี่แหละ
เข้ามา
บอกแม่บอกกันบอกบริการ
ครับ
หาแสงก่อน
พี่ปิ๊กมาถ่ายด้วยกัน ก็มาพี่ปิ๊ก ขอกระดาษซับมันก่อน
เอาไปลง
เอาดีเอาดีเอาดี
แฟนมันเอาใหม่ มุมด้านนี้
โอ้
เดี๋ยวค่ะมองกล้องด้วยนะคะมองกล้องด้วยนะคะ
แล้วลงภูแฟนใช่ไหม
เอาละ โอเคจ้ะ
ขับรถดีๆนะ
ครับผม
พ่อสวัสดีค่ะ
แล้วกลับเลยเพราะว่าพรุ่งนี้มีงาน
พ่อสวัสดีค่ะ
พ่อเจอกันวันที่15นะ
จ้ะ
วันอะไรเอ่ย
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
โอเค
ถูกต้อง บ๊ายบายลุงสวัสดีจ้า
ลุงสนยังอยู่
ลูกสอนยังอยู่
มัวไปเรื่อยอ่ะมัวไปเรื่อยอ่ะ
ลูกยังอยู่นะ
ลุงยังอยู่
เป็นไงพรุ่งนี้พี่ก็ไม่ได้กลับ
โอ้ยใช่ลุงสนยังอยู่
อ่ะแล้วพรุ่งนี้พี่เนทออกไปยังไงอ่ะ เขาออกไปยังไงเขากลับก่อนชาวบ้าน
เออใช่ไม่ใช่รถ
ไม่คงมีคนไปส่งเนสมั้ง
ใช่คงมีรถมารับมั้งน้องอ่ะ
น้องไหนคะ อยากฉีกแล้ว ฉีกข้างบนไปฉีกที่บ้านดีกว่า
เขามาเที่ยวเขามาเที่ยว อะไร
เราคุยกันด้วยคุยด้วย
ไม่เขาบอกเขามาเที่ยว
ตื่นเต้นไง
เขามาเที่ยวที่อุดรเขาบอก เราก็คุยกันเป็นตุเป็นตายนะเหมือนเพื่อนเราเลย อ๋อไม่ใช่
ขอบคุณนะคะ
เอ้าเขาเมื่อกี้เขาบอกเนสอะ
เนี่ยคนเนี้ย
อะไรอ่ะ
ชื่ออะไรนะ น้องเนยอ่ะ มาตั้งแต่งานอสมท
เออก็ว่าคุ้นนะ
มางานศาลเจ้าเปิดศาลเจ้า มาทุกครั้งเลย
ถามไหมว่าน้องเขินหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะน้องอะโตขึ้นไง
ยังไง
แนวไหน
ไม่ได้พูดเลย
ดูน้องว่านดิ
โอ้
เวลาเขายืนเขาจะ
นี่ The Face Thailand Season 10
เขาจะมาเป็น AF
นี่ The Face The Face Junior นะพอได้นะ
ได้ไหม
ตามพี่เนท
โอ้ นี่เป็นไอดอลเหรอ
แสดงว่าพี่เนทก็พออย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
ก็ดูดิ พี่นี้ไม่แซะน้องดิ
มีฟันหน่อยมีฟันสิคะ ไม่ได้พี่เนทไม่มีฟันหน้า
เดี๋ยวน้องไปเลาะออก
ไม่มีฟันหน้า น้องไม่เอา
ทุบเลยทุบเลย
เลี่ยนิสัย
ได้ไหมคะลูกได้เนาะ
แสงมัน
หรือว่าต้องไปทางโน้น
อะไรอะ
กับ
บอกไม่เป็นไรพรุ่งนี้มาเอาใหม่
ใช่
6 โมง
พรุ่งเนี้ย
6 โมง แต่น่าจะไม่มีอะไรเลย
พรุ่งนี้ใส่แว่นค่ะใส่แว่นเปลี่ยน feel
นี่นะคะ
ใช่
ไม่อีสานต้องแบบเป็นลายดอก
ลายลายแล้วนะ
ลายดอก
นี่ตอนเย็นนี่ใช่ไหมถูกของ
อ๋อเออเนี่ยค่ะในจะบอกเนสอาจ ไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าในถ่ายละครเขาปล่อย4 ทุ่มอะค่ะ
วาย
ค่ะ คือในฉากรวมกับทุกคนแล้วแบบต้องอยู่ ออกมาก่อนไม่ได้ ใช่ค่ะ คือจริงๆอ่ะ บอกไว้แล้วแต่คือละครเพิ่งมา ขอโทษนะคะถ้า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ฝากบอกเดี๋ยวได้บอก
แสดงว่ามาไม่ทัน
เดี๋ยวคนไม่รู้
4 ทุ่ม
อือหือ
5 ทุ่ม
เรา5 ทุ่มแล้วอ่ะ
โอเค
ปะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
พรุ่งนี้เป็นยังไงคะสนามบินตอนเช้า
พรุ่งนี้รถตู้มารับค่ะ มารับที่นี่6 โมงถึงนู่น6:11
ใครบอกนะ ใครบอก Google Map
Google Map
เออเออเออ
อ่ะที่นี่มีอาหารเช้า
มีดิ
มีสิ
มี
อุ้ยโรงแรมเนี้ยพ่อเคยมาพักตอนที่พ่อขายของด้วยพ่อบอกตั้ง50 ปีแล้ว
ฮะ
โรงแรมเนี้ยจริงๆพ่อว่าพ่อมาตั้งแต่ตอนที่มันยังมีเทคอะ
จริงเหรออู้ อู้เดี๋ยวนะ50 ปีนี้พ่อเกิดแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายความว่าโรงแรมเนี้ยอายุ
มันอายุ50 ปีแล้วไง
โอ้ย
พ่อก็50 ปีแล้วนะ
เอาเหรอ
พ่อมาตั้งแต่เกิดเหรออย่างนั้น
ใช่ค่ะ
พอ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 จบแล้วจบแล้ว ให้มันจบไปแค่นี้
โอเคใช่ค่ะ แล้วพรุ่งนี้ถ่ายละครต่อ
เอามาร์กมาเปล่ามาร์กมาร์กมาร์กหน้า
มีเวลาตอนไหนหรอ
แต่พรุ่งนี้เช้าก็ไม่มีหน้าเลยดีลงมา
ฮะไม่มีหน้าเลยเหรอ
พรุ่งนี้มีแต่ปากนะคะ
ปากกับแว่น
เชื่อเถอะมันต้องมีคิ้วแหละ
อ๋อเออใช่ ไม่ต้องลบก็ได้คืนนี้
ขอบคุณนะคะ
ป้าป้าแอล
โอเคค่ะ
ป้าออส
อาทิตย์ค่ะ
ป้าออสป้าออสยังไม่ได้กอดเลย
อากอด
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวไปดูนะ
ป้าแม่กอดอากอด
นี่พี่อานั่งรถไฟมาเลยนะ
อากอดโอ้เอาป้าแม่ป้าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
จะถ่ายให้
พี่พีชยังไม่ได้กอด
เอาถ่ายตัวเล็กอ่ะ
เดี๋ยว
จ้า
อ๋อนี่ดูกล้องพี่อ้อยนะคะกล้องพี่อ้อย
พี่พีชยังไม่ได้กอด
กอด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 ด้วย
พี่เพร์ลยังไม่ได้กอด
พี่เพร์ลไปกอดพี่พีทไปกอดพี่อ้อย
ขอสองคนสุดท้ายแล้วกัน
เอมโอเค
ต้องอย่างเงี้ย
น้องไม่คนนั้นชื่อเอม
องุ่นองุ่นไง ก็พูดอยู่ว่า
เบย ทำไมถึงมีสิทธิ์ทำอะไรอย่างนี้ที่เราไม่เคยทำวะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
แฟนคลับ
ทำไมเราไม่เคยเลยอ่ะเศร้าอ่ะ โอ้ย
ว่าน F20 F20
เออ
ดูดีดูขาดูขา
พอยยิ่งกว่าเนส
คือหอยตลอดเวลา หอยตลอดเวลา
เดี๋ยวขึ้นเราก็ถ่ายรูปมือแล้วก็บอกว่า
จะฟินไหมเนี่ย เออนะพี่เนสจะเปลี่ยนนี้
เอาในกอดให้หมดเลย
หมดแล้ว
นี่น้องสองคน น้องบัตเตอร์ชีสเนี่ย
น้องเพร์ลน้องพิษ
น้องเนย
น้องเพร์ลน้องพิษอ่ะ
น้องเนยน้องเนย
น้องเนยน้องเนย
ใช่ไปไหนหมด
ไม่เนย
น่าจะเข้าพวกตาได้ดีนะ
เนี่ยอินไว้เข้าไปกลุ่มไปแล้วนะ
บอกออกพวกตาเนี่ยดูแบบ น้องเขาอยู่กรุงเทพเหรออยู่ที่นี่
อยู่อุดร
เออน่าจะเข้ากับตาลได้ดี
เน็ตน้องคนนี้เหมือนเข้ากลุ่มตาลได้ปะ
ได้ดี
โอ้ จะเรียนที่ไหน มาขอเหรอขอให้ได้นะขอให้ได้นะแต่ถ้าไม่ได้มาขอกรุงเทพจะได้เจอ
มอลัง
เออ
ไม่ได้มาขอก็ไปมอลังสิต
หลอกล่อน้อง thank you นะ
น้องอยู่ชั้นอะไรม.6 เหรอ
ค่ะ
แวะกับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ออกไปแล้วทิ้งเพื่อนไว้
ทิ้งไว้กลางทางว่ะ มาก่อน งอ
ได้
นี่ ชื่อเสียงเรื่องลือแล้วบือ
ต้อยบอกว่า เลขวิ่งไบค์อ่ะ757อ่ะออก3ตัวงวดที่ผ่านมา
เลขนี้หรือเลขไบ
เลขใบ
เลขใบ
ไม่รู้
เลขเน้น775
เนสอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่แม่นแล้วเพราะไม่ค่อยได้ฝัน ไปหากับคนอื่นก่อน
เดี๋ยวนะคะ
เจ้าแม่เจ้าแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะไปเลย
บ๊ายบาย
เราต้องกอด